มาเอาใหม่ โอเคหนึ่งร้อยสิบวิ ห้ามรับบาดเจ็บห้ามวิ่งห้ามเปียกโอเค มานี่เลย ห้ามรับบาดเจ็บห้ามวิ่งห้ามเปียกรู้เรื่องครับผม เชื่อผมรอบนี้ต้องผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมส่งจนชำนาญแล้วผมเป็นหัวหน้าไลน์แมนอ่ะผมบอกเลย สุด โหเวลาตั้งเยอะกลัวอะไรอ้าวสุดแล้วเหรอ ถึงไหมเนี่ย เอ้ามีกล่องด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บกล่องแล้วกัน ยังสำรวจไม่เสร็จอีกเหรอวะที่เนี้ย มีกล่องได้ไงวะ มันขึ้นไปได้ไงวะนะ เอ็น พี ซี ผมอยากรู้มากเลย ห้ามรับบาดเจ็บห้ามวิ่งห้ามเปียกโอเครู้เรื่อง สบาย quest แรกสบายบอกเลยสบาย มา จานที่สอง ภายในแปดสิบห้าวินะอันนี้คือ ไม่สามารถวิ่งได้และไม่สามารถเปียกได้โอเค อันนี้คือที่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่นี่เหรอ ไม่สามารถวิ่งและไม่สามารถเปียก อยู่นี่มันต้องปีนภูเขาปะวะ ถ้าเราวิ่งวิ่งนี่อ้อมนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันต้องมีมอนสปอนแน่เลยมันต้องมีมอนเกิดแน่เลย ขอสปาเกตตี้คาโบนาร่าด้วย <laughs> มันต้องมีมอนเกิดแน่เลยอ่ะ อันนี้มันห้ามอะไรนะ วิ่งได้ปะวะ เดี๋ยวก่อนดูก่อนดิ ห้ามวิ่งเกือบไปแล้ว เมื่อกี้จะวิ่งอยู่แล้ว ห้ามวิ่งห้ามเปียกโอเค โอ้โหอย่างยากแต่บินได้ใช่ ทันไหมเนี่ยมัวแต่ดูแผนที่ ไม่ทันแน่เลยวะเหลือยี่สิบวิแล้วอะ ยี่สิบวิยี่สิบวิฮะ อึ๊บ เอ้ยสูสีว่ะ โอ้โห แม่ มันฝึกวิชาอยู่แน่เลยตรงน้ำตกเนี่ย แล้วทำไงไม่ให้เปียกวะเนี่ย งั้น อืม แปดวิ ห้าวิ ไม่ทันว่ะ โอ้โห เออ รีบส่งก่อน ทันเว้ยเฮ้ย เอ้า ทันแบบงงๆว่ะ ขอลองอีกที เก้าห้า เก้าห้าวิ ห้ามบิน ห้ามได้รับบาดเจ็บ รู้เรื่อง นี่รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย หลายรู้แล้วนะ รอบนี้ต้องผ่าน ผมคือหัวหน้าไลน์แมน ผมต้องผ่านแล้ว ห้ามบิน ห้ามเจ็บ โอเค รู้เรื่องครับ รับทราบครับผม
これ。
อ่า ใครแม่งมีโมนา คือแบบโคตรชิลอะตรงเนี้ย
救急如律令。
ชิว ชิวอะ
はどうだ？
ถึงกระโถ ชิว เฮ้ย สิบแปดวิ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละ รอ รอ skill ไม่ได้ละ สิบวิ ไม่นะ เก้า แปด เจ็ด อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอ้ย มียากกว่านี้อีกวะ มันมันง่ายยังอะวันเนี้ย เรียบร้อย ง่ายมาก